สวัสดีครับพี่น้องวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สำหรับสายสายวันหยุดสุดท้ายของ ลองวีคเอนด์นะครับ มาดูสภาพอากาศกันครับพี่น้องวันนี้ ตั้งแต่พรุ่งนี้นะตั้งแต่ วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมถึงวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือ เจ็ด วันต่อจากนี้ไปนะฮะ กรมอุตุแจ้งว่าในวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยและอ่าวไทยนั้น ก็จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้น เล็กน้อยนะครับประกอบกับ ร่องมรสุมหรือที่เขาเรียกง่ายๆว่าร่องฝนเนี่ยครับพี่น้อง ได้พาดพาดผ่านประเทศเมียนมาและประเทศลาวตอนบน ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคตะวันออกมีฝนเพิ่มขึ้นนะ ส่วนภาคใต้นั้นก็มีฝนตกต่อเนื่องอยู่แล้วและก็มีฝนตกหนักในบางแห่งด้วย ส่วนในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมถึงวันที่ สอง สิงหาคมนะครับ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยที่กำลังพัดอยู่นี่นะครับพี่น้อง จะเพิ่มกำลังแรงขึ้นเป็นกำลังปานกลาง ประกอบกับร่องมรสุมที่เลื่อนมาพาดผ่านภาคเหนือ และภาคตะวันออกเนี่ย จะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักและคลื่นลมในทะเลอันดามันนั้นฮะ ทางฝั่งตะวันตกเนี่ยครับภาคใต้นะครับมีกำลังแรงขึ้นอีกด้วยโดยมีคลื่นสูง สอง เมตรขึ้นไป ฉะนั้นวันที่ สามสิบ กรกฎาคมถึงวันที่ สอง ที่จะถึงเนี่ยนะครับขอให้พี่น้องภาคอีสานตอนบนภาคเหนือภาคตะวันออกรวมถึงภาคกลางนะครับ ควรระมัดระวังฝนตกหนักโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย พวก ที่ลุ่ม หรือที่ข้างๆภูเขาที่ใกล้ๆดินสไลด์นะก็ระวังตัวหน่อย ส่วนที่หนักเลยก็คือภาคตะวันออกและภาคใต้ครับให้ระมัดระวังฝนที่ตกหนักและ ตกสะสมตกสะสมก็คือเริ่มเริ่มตกตั้งแต่วันนี้จะทำให้เกิดอันตรายจากน้ำป่าไหลหลากได้ครับพี่น้อง ชาวเรือในอ่าวไทยและก็ทางฝั่งอ่าวไทยตะวันออกแล้วก็ฝั่งตะวันตกอันดามันนะครับควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ ในระยะเวลาดังกล่าวคือวันที่ สามสิบ กรกฎาคมถึงวันที่ สอง สิงหาคมนะครับสวัสดีครับพี่น้อง